นะครับตรงนี้นะครับเป็นระบบให้สัมปทานนะครับ ซึ่ง ตามมาตรา ยี่สิบสาม หลายฝ่ายไปดูนะบางคนกลับมาก็เออดูแล้วมันก็ไม่มีอะไรนะครับผลกระทบก็ไม่มี
เป็นผู้รับซื้อน้ำยางจาก เขตหนองขมานทั้งหมด ผลปรากฏว่า
กลางหมู่สิบห้านะครับประมาณสองร้อยกว่าเมตรนะครับอันนี้พูดตามตรงอันนี้ข้อมูลเป็นข้อมูลที่ยืนยันนะครับจากนายกนะครับ ไม่เพียงเฉพาะนายก ชาวบ้านที่ผมไปถามก็คือท่านนายกมุ่งเปี่ยมสมนะครับซึ่งวันนี้ท่านก็มา
ครับเพราะฉะนั้นไอ้เจาะลึกสี่กิโลต้องใช้ปั้นจันขนาดใหญ่มาตั้งพื้นที่ประมาณสิบไร่
ใช้บาทที่ใดกระจ้างนะครับ เพิ่นบอกว่าการศึกษาผล
ด้วยนะครับต้องอาศัยทำมาหากินอยู่ในเขตนี้นะครับผู้อายุคน เราพอเกิดผลกระทบมากนะทางบริษัทบอกว่าให้กระยับออกไปของเพิ่นนะครับเหตุใดที่ให้ก็ขึ้นออกไปนะครับเมื่อท่านล่าง นะครับ บนเป็นเวทีตอน ผมถามเนี่ยแล้วเพื่อยืนฝั่งไหน ผมเมื่อเนี่ยมีหน้าที่
ขอบคุณครับ
ประท้วงวันที่ห้าหนังสือออกวันที่หกว่าไม่พบการ แบบนี้ ผมเริ่มตามมาตั้งแต่เขาสำรวจหลุมแรก